สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มารีวิวเต็มรูปแบบนะครับ นั่งรถไฟฟ้า สายสีแดงนะครับ จาก ตลิ่งชันนะครับ ไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเราก็ เอาโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นเครื่องสมาร์ทโฟนเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นฟรีก่อนนะครับ จากนั้นก็วัดไข้นะฮะแล้วเราก็เดินเข้าไปเลย นะครับ หลังสแกนเสร็จนะ ตอนนี้รถไฟทางไกลยังก็ยังไม่เปิด เออขออภัยครับมีวิ่งบางขบวนนะครับ ช่วงนี้ งดเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวเราออก นะครับ เดินตรงไปสุดนะฮะ เลี้ยวขวานะครับ บันไดเลื่อนนี่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เหมือนสนามบินนะ แล้วก็ขึ้นรถไฟนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็มี สื่อมวลชนนะ ออกเที่ยงหกนาทีนะครับ อันนี้เขาวิ่งตามตารางเวลานะ ออกแล้วนะครับ ออกตรงเวลาเป๊ะนะครับ เที่ยงหกนาทีนะ เจ้าหน้าที่ก็ทำความเคารพนะครับขบวนรถออกนะก็จะเหมือนแบบที่สถานี Airport Rail Link นะครับ
สถานีต่อไป บางบำรุ The next station is บางบำรุ Station.
ตอนนี้ตรงไปก็ไปเส้นทางรถไฟสายธนบุรีนะครับ นี่เราวิ่งเลียบทางไกลรถไฟสายใต้นะครับไปทางบางซื่อนะ อันนี้ช่างชุ่ยนะครับก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงมาที่ ช่างชุ่ยได้นะครับมาท่องเที่ยว มาทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เดินไม่ไกลนะครับจากสถานี บางบำรุนะ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งตามเวลานะ ต้องเช็คเวลาให้ดีนะครับ สายสีแดงนะครับ มันจะวิ่งเวลาไม่เหมือนแบบ อ่า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ Airport Rail Link นะครับ
なんだこれ。なんだこれ。なんだこれ。
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางบำรุ
We will be arriving shortly at
流れてるから
Bang Bamrung
待っといて。
Station.
สถานีบางบำรุนะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
Doors will open on the left-hand side of the train.
ここ見て、日本のすぐ閉まっちゃったね。これもずっと見ているよね。
สถานีต่อไป บางซ่อน
The next station is Bang Son Station.
じゃあもうなんだこれ。この線路なんだろうね。なんだろう。じゃあ見て。
นู่นนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เส้นนี้จะไปทางปลายทางสถานีท่าพระนะครับ มันจะวิ่งวนลูปนะครับไปยังหลักสองนะอุ้ยรถไฟฟ้านะ ถ้ามาเส้นตลิ่งชันเนี่ยจะเจอสายสีน้ำเงิน นะครับ วิ่งสวนคู่ขนานถ้ารังสิตก็เจอ บี ที เอส นะครับแต่เห็นไกลๆหน่อยนะ อันนี้สะพานพระรามหกนะครับข้างหน้านะ นี่สะพานพระรามหกนะ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ
รถไฟกำลังจะออกจาก บางซ่อน บางซ่อน Station.
อันนี้เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับสถานีบางซ่อนนะฮะ แต่เสียดายมากไม่ได้มารีวิวรถดิสลาที่วิ่งสายสีแดงยุคแรกๆนะ ตอนนั้นยังติดเรียนอยู่นะครับก็เลยไม่ได้มารีวิวนะ เสียดายมากไม่เจอรถสายสีม่วงเลยนะครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย The doors will open on the left-hand side of the train.
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวเนาะวิธีเชื่อมต่อทั้งรถสายสีม่วงสายสีแดงนะครับ ไม่ว่าจะไปรังสิตไปสายสีน้ำเงินสายสีเขียวยังไงนะอยู่วันหลังก่อนนะครับ มีหลายแผนอยู่นะ ช่วงนี้ยังบริการฟรีก็คงยังไม่รีวิวนะรอเสียค่าโดยสารก่อนนะครับ ถ้าราคาค่าโดยสารเนี่ยถ้ารังสิตน่าจะไม่เกินประมาณสี่สิบห้าบาทนะ ไม่รู้ว่าตลิ่งชันเท่าไหร่นะ
สถานีต่อไป สถานีกลางบางซื่อ The next station is Bang Sue Grand Station.
ตรงนู้นก็จะเห็น เส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่จะแยกไปลงเส้นทางสายใต้ในอนาคตนะฮะ นี้กำลังข้ามคลองเปรมประชากรไปเมื่อกี้นะฮะ นี่นะครับเราก็ผ่านหลังลงก็จากบางซื่อเช่นเดิมนะครับ โอ้นี่เจอรถจากเฟรชนะ เสียดายเนาะน่าจะไปปรับปรุงบูรณะเข้าพิพิธภัณฑ์หรือไปจอดตาม โชว์ด้านหน้าสถานีรถไฟนะครับ แต่รถจากเฟรชนี่เคยขึ้นที่ว่ากรนะครับตอนที่ไปทำคลิปท่องเที่ยวริมรางที่ประจวบนะ พอขึ้นไปถ่ายก็ทำสีใหม่เนาะ แต่มีคนเขาบอกว่าสีเนี่ยไม่เข้าแบบเดิมนะครับสีเหมือนรถกรุ๊ปมากกว่านะ
สถานีกลางบางซื่อ บางซื่อ Grand Station Terminal
เข้าจะไปทางสถานีกลางบางซื่อนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นชานชาลารถไฟความเร็วสูง จะเปิดในอนาคตนะฮะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ถ้าพวกรถ Airport Rail ก็ใช้ข้างบนนะครับเพราะว่ารางมันคนละเกรดนะครับ สายสีแดงนี่หนึ่งเมตรนะครับถ้าเป็นรถ Airport Rail Link นี่ จะใช้รางมาตรฐาน หนึ่งจุดสี่ เท่ากับรถไฟความเร็วสูงนะครับ สถานีกลางบางซื่อนะ ฝั่งนู้นนะครับชานชาลาก็จะไปรังสิตนะครับ นี่เราออกจากขบวนรถนะฮะ เราลงแล้วนะครับ ครับก็ลงจากขบวนรถแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับเดี๋ยวผมจะออกทางข้างหลังนะครับเดี๋ยวพอดีต้องไปทานข้าวเที่ยงแล้วก็ ไปกดตังค์ด้วยนะครับ โอ้ถ้าลงตรงนี้เจอไอเย็นนะครับเพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซน ชานชาลาไอ้โซนชั้นช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกแล้วนะครับ ตอนนี้เขาบริการฟรีก็เกตก็เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งตอนที่ จำหน่ายบัตรนะครับเอ้ยจำหน่ายค่าโดยสารนะครับ แต่รูปแบบนะ เดี๋ยวออกข้างหลังนะครับไปทางสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ ไอ้ที่ปิดกั้นเนี่ยจะเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนอยู่นะครับ วัคซีนโควิดนะ แต่ถ้าโซนสถานีกลางบางซื่อส่วนใหญ่จะเป็นยี่ห้อแอสตรานะครับ ครับตอนนี้เราออกจาก บริเวณด้านหลังสถานีกลางบางซื่อนะครับ
โปรดทราบ คุณศุภวัฒน์ สวัสดิ์นำชัย พบญาติสุนัขชั้นที่สามโทรขอเสียค่ะ โปรดทราบ คุณศุภวัฒน์ สวัสดิ์นำชัย พบญาติสุนัขชั้นที่สาม
ครับท่านในคลิปบางส่วนนะครับ ที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้อมูลผิดพลาดภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออธิบายคลิป สิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ